16 กรกฎาคม 2568 เมื่อคืนเนี่ยกลับมาเนี่ยมานอนที่นี่นะ แต่ตอนที่มาถึงมันประมาณทุ่มกว่าๆ ก็ทำความสะอาดเฉพาะที่นอนนะ แล้วก็นอนแบบไม่มีอะไรปูเลยแหละ โชคดีที่ชั้นบนเนี่ยเป็นปาเก้ก็เลยนอนได้สบายๆ ไม่มีแอร์นะ ห้องนอนเมื่อคืนนะไม่มีแอร์ ก็ดูสภาพที่คนเช่าเขาออกไปแล้วอะนะ
ภายนอกก็ยังดูรกๆแบบนี้นั่นแหละ มันเป็นปกตินะ เวลาที่เขาจะมาเช่าเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันดี แต่พอเวลาที่เขาออกอ่ะเขาไม่ได้ทำดีเหมือนอย่างเรา ดูสิรกขนาดนี้เห็นไหมต้องทำใจนะถ้ามีบ้านให้เช่าอ่ะ เพราะว่าคนเช่าอ่ะเขาก็ถือว่าไม่ใช่บ้านเขาไง ไอเราก็เคยบอกไว้ตั้งแต่ก่อนเช่าแล้วว่าให้ตัดหญ้าให้เล็มต้นไม้ไปด้วย เขาก็บอกว่าเขารักต้นไม้ เดี๋ยวเขาดูแลสวนให้อย่างดี ก่อนเช่ากับหลังเช่า เป็นยังไงล่ะ มันก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเวลาที่เขาจะออกเนี่ยเขาก็จะไม่ดูแลใดๆทั้งสิ้น แต่เวลาที่เราจะทำให้คนเขามาเช่าใหม่เนี่ยเราต้องดูแลอย่างดีไง สวนเป็นป่าแบบนี้ เราต้องทำความสะอาดนะ พื้นบ้านก็ต้องขัดแบบนี้ ร่องกระเบื้องต้องขาว เพราะเวลาคนที่เขาจะมาเช่าเนี่ยเขาก็จะต้องดูความสะอาดเป็นหลักก่อนเลยนะ บ้านไม่สวยไม่เป็นไร แต่ต้องสะอาดนั่นแหละ เราก็ราดน้ำทั้งหลังอะนะ แล้วก็ใช้วิกซอราดแล้วก็ขัดอย่างนี้แหละ ทีละกระเบื้องเลยนะ ทุกกระเบื้องทุกร่องต้องทำแบบนี้นะ บางร่องกระเบื้องเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นปูนแล้วล่ะ ไอ้น้ำยาที่เขายาแนวอะมันคงหลุดไปบ้างแล้วล่ะ ปล่อยมันเถอะนะ แต่ไอ้ที่มันยังมียาแนวอยู่เนี่ยมันต้องขาวและสะอาด แล้วก็ขัดขัดขัดอย่างเงี้ยหนึ่งหลังเนี่ยใช้เวลาพอสมควรเชียวนะ เรียกได้ว่าหมดน้ำยาขจัดคราบเนี่ย เกือบ2 ขวดเลยนะ เพราะว่าคนที่เขามาอยู่ก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีนักหรอก และที่สำคัญเขาเลี้ยงแมวด้วยไง พวกร่องยาแนวอะไรแบบเนี้ยเวลาแมวมันฉี่มันก็จะอมน้ำฉี่แมวไว้นั่นแหละ ก็ใช้วิธีเอาน้ำล้างไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ขัดแบบนี้ เทน้ำยาไปหนึ่งรอบ ทิ้งไว้สักชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วค่อยมาขัดนะ ตอนขัดอย่าลืมใส่รองเท้าด้วยนะ ถุงมือไม่ใส่ไม่เป็นไร เพราะเราไม่โดนพื้นไม่โดนอะไรอยู่แล้ว แต่เท้าเนี่ยเราจะต้องเหยียบอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไอ้น้ำยาพวกนี้มันก็กัดพอสมควรใช่แหละ ก็ใช้วิธีขัดไปล้างไปขัดไปล้างไปแบบนี้นะ มันจะได้หมดกลิ่นแมวนะ
ละออฟาร์ม